วันนี้นะคะเราจะมาทำกรีกโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะ เพราะว่าอยากลองทำดู แล้วก็อยากกินด้วยค่ะ ซึ่งเราจะทำวันนี้นะคะ ก็ใช้นมสองขวดนะคะ ขวดกลางนะคะ แล้วก็มาอุ่นนมให้อุ่นนิดนึงนะคะ นี่เราก็อุ่น พอให้ประมาณจับดูให้มันอุ่นๆนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะมาใช้โยเกิร์ตค่ะ สตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะ ใช้โยเกิร์ตสองกระปุกเหมือนกันค่ะ ก็คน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 ให้มันเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็มาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ดูสีนะคะ น่ากินมาก สีชมพูแบบพาสเทลเลยค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปิด แล้วก็ให้มันสนิทนะคะ แล้วเอาไปไว้ในที่มืดประมาณสิบชั่วโมงนะคะ แล้วก็เทปุ๊บ แล้วก็ใช้ผ้าขาวเนี่ยค่ะกรองนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในตู้เย็นค่ะ สูตรที่ทำนี้นะคะ จะไม่ให้มันแข็งเกินไปนะคะ ก็จะเอาแบบว่าไม่ได้แบบเซ็ตตัวมากค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินแบบนิ่มๆ ละมุน กินแล้วมันละลายในปากอย่างเงี้ยค่ะ ชอบเนื้อแบบนี้มากกว่าแบบว่าแห้งๆค่ะ แต่ทำขายเราก็จะไว้นานกว่านี้หน่อยนึงค่ะ ประมาณวันหนึ่งถึงสองวันนะคะ ในตู้เย็น เนื้อแบบนี้คือแบบฟินมากค่ะ ทุกคนลองไปทำกินดูนะคะ